ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนี้อีกเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว M1014 นะครับผมที่เป็น skin ปืน Legend สีทองนะครับผมก็เข้ามาในหน้าแต่งตัวนะฮะแล้วก็เป็นกล่องนะครับผมได้มาจำนวน 2 กล่องนะฮะแล้วก็กดเปิดไปครับผมจัดไป โอ้โห ก็กดตกลงครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากได้ลูกซอง M1014 แบบเป็น skin rare นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะฮะ จาก dtac นะครับผม แล้วเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับรายละเอียดโปรโมชั่น dtac โปรใหม่จาก dtac X FreeFire ฟรีกล่อง M1014 EVO แดงและ EVO เขียวนะครับผม เมื่อซื้อโปรเล่น FreeFire ไม่เสียเน็ต 30 วันเพียง 20 บาทนะฮะ เฉพาะลูกค้าเติมเงินเท่านั้นนะครับ กดซื้อได้ที่ลิงก์นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับผม แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนี้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 63 ถึง 10 มกราคม 64 นะครับผม อย่าช้านะฮะ ถ้าช้าอาจจะหมดเขตได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นปืนลูกซองเก่านะ M1014 นะฮะ ลูกซอง 6 นัดนะ แล้วเราจะไปสอนวิธีการซื้อกันนะครับผมว่าซื้อตรงไหนนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าไปหน้า description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ซื้อโปร 30 วัน 20 บาทฮะ ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังส่ง OTP มานะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ OTP มาแล้วนะฮะ เรากดใส่ OTP เพื่อยืนยันการสมัครนะครับ แล้วก็ยืนยันฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อแพ็กเกจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กดกลับนะฮะ แล้วเราไปเอาไอเท็มโค๊ตนะครับ แต่ไอเท็มโค๊ตนี้นะฮะ ผมก็จะมาแจกเพื่อนๆนะครับ ใครอยากได้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ และสำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาทำการสุ่มหา skin ปืนเวกเตอร์นะครับ หรือว่าคิดนั่นเองนะครับผม กดเข้ามาที่ร้านค้านะฮะ นี่ครับ เข้ามาที่อาวุธนะครับผม สำหรับ skin ปืนเวกเตอร์นะฮะ ก็นี่เลยครับ เราจะทำการเปย์ทั้งหมดนะฮะ เพื่อให้ได้ถาวรนะ เพราะว่า skin ปืนเวกเตอร์นี่ลั่นไวมากนะครับผม กดซื้อไปเลยฮะ max ครับ 10 ครั้ง 350 เพชรจัดไป เปิด ได้แบบเช่ามานะฮะ กดตกลงครับผม จัดไปอีกครับ 350 เพชร เอ้า กดผิด เออเหอกดตกลงฮะ กดซื้อครับผม แล้วก็ max ครับ ต้องมาแล้วถาวร ยังไม่ถาวรอีกนะฮะ โอ้โห เราเหลือ 1,739 เพชรนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดอีกสัก 700 เพชรไป ถ้ายังไม่ได้นะก็พักนะครับ เพราะว่าน่าจะได้อีกแบบหลายวันมากนะ กดซื้อครับ แม็ก ต้องถาวรแล้วล่ะ ก็ยังไม่ได้อีกนะฮะ ครั้งสุดท้ายฮะ กดแม็กครับผม เรียบร้อยครับผม เรามาดูกันที่ว่าเราได้ทั้งหมดกี่วันนะฮะ กดเข้ามาตรงที่อาวุธนะครับผม กดคลังนะฮะ SMG เลื่อนดูครับ นี่ครับเวกเตอร์ได้มาประมาณเกือบ3 เดือนนะฮะ กดสวมใส่ไปครับผมพันกว่าเพชรนะ หลอมๆไป เดี๋ยวเราจะเอาเวกเตอร์นี้ลงไปเล่นในจัดอันดับ 4v4 นะครับ แล้วติดตามชมกันเลยนะฮะ และทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นการยิงนะฮะ แล้วก็เป็นการรีวิวกล่องลูกซอง M1014 นะฮะ แล้วก็โปรโมชั่นของ d t แทนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย